มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อ่วมหนักเปิดภาพน้ำท่วมเกือบมิดหลังคาต้องใช้เรือเข้าไปเท่านั้น ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสถานการณ์ฝนตกหนักทางตอนบนของแม่น้ำตราดแล้วก็ตกกระจายทั่วทั้งจังหวัดตราดนะคะทำให้หลายพื้นที่ของจังหวัดตราดนั้นพบปัญหาน้ำเอ่อล้นเข้าท่วม ซึ่งในพื้นที่ตำบลสตออำเภอเขาสมิงซึ่งเป็นที่มักจะเกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากโดยน้ำจากคลองสตอเอ่อเข้าท่วมหลายพื้นที่ทั้งเก้าหมู่บ้านค่ะบ้านเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างน้อย หนึ่งพัน หลังคาเรือน ล่าสุดนะคะตำบลสตอเกิดน้ำท่วมขังหลังคาเรือนทำให้รถยนต์ขนาดเล็กและก็รถยนต์ปิกอัพไม่สามารถขับผ่านไปได้ส่วนสะพานข้ามคลองสตอหน้าศาลเจ้าพ่อสตอระดับน้ำสูง สิบเอ็ดถึงสิบสอง เมตรทำให้น้ำไหลท่วมบ้านทุ่งกระบอกหมู่ที่เจ็ด ทั้งหมู่บ้านประชาชนเดินทางเข้าออกไม่ได้นะคะต้องใช้เรือเข้าไปเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ